พาขึ้นเหนือไปก่อนนะครับคุณผู้ชมไปที่ความงดงามของทะเลหมอกสองแผ่นดินกลอเซโลครับอยู่ที่ตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยผมอยากให้คุณผู้ชมเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมครับนอกจากดูภาพแล้วฟังเสียงจะได้ยินเสียงธรรมชาติครับ เนี่ยฮะ ตอนนี้สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ สำหรับกลอเซโลบ้านบุญเลอเป็นหมู่บ้านกลางป่าใหญ่ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติสารวินใกล้กับชายแดนไทยเมียนมาและมีกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงปากากยอประกอบอาชีพทำการเกษตรเช่นทำไร่หมุนเวียนปลูกข้าวรวมถึงปลูกผลไม้แล้วก็กาแฟครับ ปัจจุบันได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวมากขึ้นก็ทำให้ชาวบ้านเริ่มหันมาประกอบธุรกิจรับนักท่องเที่ยวกันมากขึ้นด้วย โดยการเดินทางมาที่นี่ต้องใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้นนะครับแต่นั่นก็ไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดเลยครับเพราะที่ผ่านมาการท่องเที่ยวก็ยังขยายตัวอย่างต่อเนื่องหลายคนตั้งใจมาสัมผัสกับธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์อยู่และถึงแม้จะมาแล้วถ้าวันไหนมาสายหน่อยนะไม่เจอทะเลหมอกแบบนี้ครับก็ยังคุ้มแต่เพราะอะไรทางผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดแม่ฮ่องสอนเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
เป็นละแวกของพื้นที่ที่มีการชมจุดชมวิวทะเลหมอกนะครับ ซึ่งในพื้นที่ของกอเซโลเนี่ยจากจุดดั้งเดิมเนี่ยตอนนี้ได้มีการขยายตัวนะครับของพื้นที่นะครับ ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็ต่างมาทำเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ มีจุดกางเต็นท์นะครับ มีโฮมสเตย์นะครับหลายๆจุด จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เรียกว่าเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกสองแผ่นดินนะครับ ถ้าช่วงที่หมอกคลายตัวลงไปแล้วเนี่ยเราจะมองเห็นแม่น้ำสารวินทางด้านหลังนะครับ รวมถึงแม่น้ำเมยด้วยนะครับ แล้วก็มีจุดที่บรรจบกันของแม่น้ำสารวินแม่น้ำเมยนะครับ ที่เรียกว่าเป็นศพเมยนะครับ
ก็จะได้วิวไปอีกแบบหนึ่งนะครับแตกต่างกันไปลงใต้ไปดูทะเลหมอกไอเยเวงครับคุณผู้ชมจุดนี้ถูกพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องนะครับมีสะพานกระจกหรือว่าสกายวอล์กให้นักท่องเที่ยวได้เดินขึ้นไปถ่ายรูปสวยๆครับช่วงหยุดยาวสามวันที่ผ่านมานักท่องเที่ยวเดินทางมาชมความงดงามของทะเลหมอกยามเช้ากันอย่างคึกคักอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพสิครับงดงามขนาดนี้ นักข่าวไปคุยกับนักท่องเที่ยวที่มาบางส่วนอู้บางคนนี่เดินทางมาไกลมากนะครับ
ค่ะ
มาจากอุดรธานีแล้วก็บอกว่าเป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้เดินทางมาเที่ยวรู้สึกไม่ผิดหวังแต่ตนเองเนี่ยเป็นคนที่แบบกลัวความสูงไงนะก็เลยไม่กล้าไปยืนกลางสกายวอล์กครับ
ครั้งแรกที่มาก็มีความประทับใจเยอะนะครับ แต่นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะคนมาเล แล้วก็สถานที่พักก็ถือว่า คึกคืนน้องไม่ไม่แพ้หาดใหญ่ เพราะว่าผม research มานานแล้วว่าจะมาเที่ยวเบตง มาดูทะเลหมอก สะพานอัยเวง แต่ในความรู้สึกส่วนตัวแล้ว <laughs> ยังกลัวอยู่ก็เลยไม่กล้าเดิน
สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะไปชมทะเลหมอกไอโยเวงจะต้องตื่นเช้าเป็นพิเศษนะครับ เพราะจะต้องออกเดินทางจากเมืองเบตงตั้งแต่เช้ามืด ถ้าไปสายหน่อยหมอกจางไปก็จะเห็นเป็นทะเลสาบแล้วก็ภูเขาที่สลับซับซ้อนของผืนป่าฮาลาบาลาแทน มันก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ต้องบอกว่าตื่นเช้าเป็นพิเศษ เพราะว่าจุดนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองเบตงประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมตื่นมาดูวันใหม่ไทย พี บี เอส ตีห้า
ครับ
แล้วขับรถไปชมทะเลหมอกด้วยได้เห็นแน่นอนนะครับ
ค่ะ อืมสวยนะคะ ทะเลหมอกนี้ทั้งพื้นที่ภาคเหนือที่แม่ฮ่องสอน
อ่า
แล้วก็พื้นที่ภาคใต้ด้วยนะคะใครไปเที่ยวทะเลหมอกเนี่ยเล่าให้เราฟังได้
อืม
ครับ
นะคะ